สวัสดีค่ะ ใครดูรถนะคะ ตอนนี้ที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถ SUV ของแบรนด์โตโยต้านะคะ เรามาแนะนำนะคะ ตอนนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันก่อนนะคะ สีขาวตัวนี้นะ จะบอกว่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดีเซลนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะ ตัวรถตัวนี้นะคะ จะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานตัดด้วยนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ โครเมียม แล้วก็ไฟนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ก็มีติดตั้งให้ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้าให้เขาก็มีมีติดตั้งมาด้วย แล้วก็กล้องหน้านะคะ โลโก้ของโตโยต้านะคะ ตัดด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เชนนะคะ สีดำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะ เบื้องต้นนะคะ ตัวรถนะคะ ล้อเดิมตรงโรงงานเลยนะคะ ยางเต็มนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ ปียางปี ยี่สิบสาม นะ ยางเต็มๆเลยนะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบ นะคะ ตัวบอดี้รถสีขาวนะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำ ตัวนี้มีกล้องด้วยนะคะ กล้อง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตัวนี้ไหนเรามาดูภายในกันก่อน ภายในจะได้เป็นภายในเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นตัว V นะคะ เครื่องเสียงโรงงานเดิมๆเลยนะคะ นี่ไมล์ไม่เยอะด้วย ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลแค่นั้นเอง เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ กับเครื่องสองล้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ขับสี่ก็ได้ ตัวนี้ก็จะมี cruise แล้วนะคะ cruise control นะคะ ตัวนี้ shift มือได้ด้วยนะคะ เล่น shift มือได้ด้วย ไม่ shift มือเล่นเล่นเกียร์ เกียร์จากพวงมาลัยได้เลย แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถไม่มีติดโทรมไม่มีช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวดูภายใน ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็เบาะนะคะ เบาะนั่งสบาย แล้วก็มีตัวชาร์จไฟบ้านด้วยนะคะ มีไทซีด้วย ภายในไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะคะ อันนี้ดูท้ายกันก่อนนะคะ ท้ายของ Fortuner ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Minor Change ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้ามีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าตัว V มันจะเป็นฝาฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ เบาะพับเก็บของได้ด้วยนะคะ ตัวรถนะคะ ได้บอดี้เดิมๆเลยค่ะ บอดี้เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ท่านใดที่หารถปีประมาณปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เป็นเอ่อ Toyota Fortuner ตัวนี้ก็น่าใช้เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเรื่องราคากันก่อน ตอนนี้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ เราเปิดไว้อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ท่านใดที่หา Toyota Fortuner ปี ยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ๆ และเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ แนะนำคันนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี้แปะเบอร์ไว้ให้ก่อนนะคะ สนใจก็ทักมา เดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมอีกคันหนึ่งสีดำนะคะ สีดำตัวนี้นะคะ จะบอกว่าปีใหม่ด้วยปี ยี่สิบสาม เป็นตัว Legender นะคะ ตัวรถ Legender ตัวนี้ราคาเปิดไม่แรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน Legender ก็จะเป็นตัวที่แต่งมาจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าแล้วก็ได้สีดำมีกล้องหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้ไฟเป็น แอล อี ดี Daylight แล้วนะคะ ถ้าตัวแต่งก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมมาจากโรงงาน แล้วก็เอ่อตัวนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์หน้าให้ เดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกันก่อนนะคะ หน้ายางก็อันนี้หน้ายางดอกเต็มๆเลยนะคะ นี่ดอกเต็มๆเลย เรามาดูปี Dunlop ตัวยางจะเป็น Dunlop นะคะ ดูได้เลยนะคะ ปียางนะคะ ปียางปีสี่สิบหกเอ่อปียางที่ยี่สิบสามได้สีดำนะคะ ใครหารถที่เป็น Fortuner สีดำตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้เลยนะคะ ดูได้เลย ภายในสะอาดนะคะ Legender ก็จะตัดด้วยดำแดงนะคะ ภายในนะคะ รายละเอียด ดูได้เลย รถสวยกริบเลย รถปี ยี่สิบสาม ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะได้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแปะไว้ให้นะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งจะเข้ามาด้วยนะคะ รถสวยสภาพดี แล้วก็จะบอกว่าไมล์ไม่ได้เยอะด้วย ไมล์แค่ สี่หมื่นกิโลนะคะ แล้วก็มี cruise control สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็มี shift มือเล่น shift มือได้ด้วย รถ body เดิมๆเลยนะคะ ดูได้เลย ภายในไม่มีติดโทรมนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็น Legender นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลังนะคะ ตัวรถนะคะเบาะไม่มีแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ สภาพได้สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ราคาหายจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะด้วยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้แปะเบอร์ไว้แล้วก็รายละเอียดเรื่องราคาเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีนึงเพราะเหมือนตัวนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ได้ปี ยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว ดูได้เลย รถท้ายเดิมนะ ท้ายเดิมๆเลยเนียนๆสีดำดุดันเลยตัดด้วยสีแดงนะคะ ใครหารถ Fortuner ที่เป็น Legender นะคะ ตัวนี้ก็น่าใช้เพิ่มเติมอีกคันด้วยด้วยนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ ราคาไม่สูงมาก ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตัว body เดิมๆเลย จะบอกว่ารถที่นี่ราคาเปิดไว้ไม่แรงนะ ไฟแนนซ์จัดได้เต็มทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงมีทั้งสองคันนะคะ สีดำด้วยแล้วก็สีขาวด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดถ้าท่านได้หารถรุ่นไหนอยากได้รถรุ่นไหนก็ทักมาหาได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูก่อน จะมีทั้งสองคันเลยนะ Fortuner ยังไงทีนี้แปะเบอร์ไว้ให้ แต่ก็เรื่องราคาเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีนึงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วรถเพิ่งเข้ามาทั้งสองคันเลย